วันที่ 6 กรกฎาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอ ชุดควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติ ใช้พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ 2 แผงขนาด 1,100 วัตต์ ในระบบ 24 โวลต์ DC เก็บไว้ในหม้อแบตเตอรี่ น้ำ lead acid 2 หม้อนะครับ หม้อละ 75-80 แอมป์อาวต่อ อนุกรมกันให้เป็น 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ผ่านเข้าตัว NV 3,500 วัตต์ อินเวอร์เตอร์นะครับ จากนั้นก็มาผ่านเข้าที่ ตัวนี้นะครับ L1 ของตัว L1 และ L อะไรเนี่ย L3 นะครับ L3 นะครับ1กับ3เป็นช่องว่างตรงกลางไว้เป็นฉนวนเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่คือไฟที่เข้า นะครับ มาจากตัว อินเวอร์เตอร์ก็เอาไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ไฟตัวนี้ก็จะ tap ไปเลี้ยงนาฬิกา ตัวนี้เป็น timer นะครับ ด้านนี้คือ L กับ N เนี่ยเป็น timer สีน้ำเงินนี่ก็เป็นสีสมมุติว่าเป็น N สีน้ำตาลสมมุติว่าเป็น L จะมันสลับขั้วได้นะครับ จากนั้นด้าน output ของตัว timer หรือนาฬิกาเนี่ยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะมาต่อเข้าที่ตัว ด้านหลังเนี่ยนะ A1 หรือ A2 ก็ได้ที่ไปแค่วงชี้นะครับ ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยมาผ่านเข้าตัวเป็นเส้นสีแดงนะครับ ผ่านเข้าฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ขนาด1แอมป์นะ1แอมป์แล้วออกจากฟิวส์ก็มาเข้า A2 นะครับ ถ้าหากว่าที่นี่เป็น A2 อีกด้านหนึ่งจะเป็น A1 ก็คือคอยของตัว magnetic contactor นะครับ เวลาเราตั้งโปรแกรมเนี่ย อันนี้เซตโปรแกรมมาให้ทำงาน ให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 8 โมงครึ่งเช้า และไปหยุดที่ 4 โมงเย็น เรียกว่าสูบน้ำกันเกือบทั้งวันนะเพื่อจะสูบน้ำขึ้นไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำ ในบ่อเก็บน้ำบนยอดเนินนะครับ จนกระทั่งมันเต็ม แต่ว่า เราเต็มเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอก แต่ว่ามันยังไม่เต็ม มันยังไม่เต็มง่ายๆ เพราะมันมีความจุประมาณ 167 คิวบิกเมตร วันหนึ่งก็คงจะสูบได้ประมาณสัก 10 คิวนี่ถือว่าเก่งแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าอัตราการไหลมันต่ำ เนื่องจาก head มันสูง head เนี่ยสูงจากพื้นดิน ขึ้นไปจากประมาณ 2 บาร์ นะครับ 2 บาร์คือประมาณ 20 เมตรนะครับ แล้วก็ลงไปในบ่ออีกประมาณ 40 เมตร รวมทั้งหมดเป็น 60 เมตร เพราะฉะนั้นน้ำที่ปลายท่อ มันจะไหลด้วยอัตราการไหลประมาณ 10 ลิตรต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูบทั้งวันมันก็ได้ไม่กี่คิวนะครับได้ไม่ประมาณ 10 คิวคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วบางทีพอว่ามันตกมันก็ตัดการทำงานด้วยนะครับ ไม่จ่ายไฟ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะลุงต้องเพิ่มระบบ safety ไปอีกอันหนึ่งก็คือระบบต่ำตัดสูงต่อ เพื่อไม่ให้อินเวอร์เตอร์มัน interrupt หรือมันหยุด เพราะอินเวอร์เตอร์มันไม่มีระบบ auto reset ก็จำเป็นต้องติดตั้งระบบ ต่ำตัดสูงต่อแบบตัวนี้นะครับ แบบตัวนี้นะครับ เอามาไว้ที่นี่นะครับ พร้อมกับด้วย solid state relay อีกชุดหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะให้มันจ่ายไฟ เป็น power line นะตัวนี้นะเข้ามายังตัวหน้า magnetic contactor ได้นะครับ แล้วก็เวลาแสงแดดไม่มีนะครับ หรือแดดอ่อนก็ดีเนี่ย โวลต์มันต่ำโวลต์ในหม้อแบตเตอรี่ต่ำมันก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นต้นงั้นระบบอัตโนมัติก็จะมีสองโหมด โหมดแรกก็คือเวลาตั้งเริ่มทำงาน8โมงครึ่งหยุดทำงาน4โมงเย็นโหมด2ก็คือโวลต์นะครับ ถ้าโวลต์ต่ำ เกินกว่าค่าที่ตั้งไว้ เช่นต่ำกว่า 23.5 โวลต์ก็ตัดการทำงานนะครับดังนี้เป็นต้น แล้วมาสตาร์ทใหม่ที่ประมาณ 25 โวลต์อย่างเงี้ยทำนองนี้เป็นต้น ทำงานหยุดหยุดดับดับติดติด ก็ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ว่ามันสามารถจะจ่ายกระแสไฟต่อเนื่องได้กี่นาที ในหนึ่งคาบหรือในหนึ่ง cycle นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ